คือผมเนี่ยเป็นชายแท้นะครับ แต่เมื่อไม่นานมานี้ได้ลองไปเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ กับสาวสองที่มีงูนะคะ เป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากเลยครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ก็ตกใจนิดนึงครับ เพราะคนที่ผมไปเจอเนี่ยนะคะ เขาถามผมว่า เอ่อ เขาจะเป็นฝ่ายรุกให้ผมบ้างได้ไหม หมายถึงว่าเขาเนี่ยอยากจะเข้าประตูหลังของผมบ้าง แต่ผมก็กลัวๆก็เลยตอบปฏิเสธไป เพราะเราก็ไม่ได้มีรสนิยมแบบนั้น แต่ในใจนึงก็ยอมรับว่าอยากจะลองประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆนี้เหมือนกัน ก็เลยอยากถามคุณหมอว่า ถ้าเกิดอยากลองแบบนี้จริงๆเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ เพื่อให้สะอาดปลอดภัยที่สุด นอกจากใช้ถุงยางอนามัยแล้ว ยังมีวิธีอื่นที่ยังจำเป็นอีกด้วยไหมครับ อันนี้ชายแท้เขาถามมาเขาอยากเปิดประสบการณ์ค่ะ
อืม คือ การมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักระหว่างชายกับชายนะคะ จริงๆเขาจะมีข้อแนะนำ แล้วคนที่ชำนาญเขาจะรู้อยู่แล้ว เขามีการสวนอุจจาระนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการเปรอะเปื้อนขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม
มีการล้างจนสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ อันที่สองใช้สารหล่อลื่น ต้องใช้นะคะ
อืม
ไม่ใช้เนี่ยจะมีปัญหามากคือเยื่อบุลำไส้หรือทวารหนักเนี่ยนะคะ เป็นลำไส้เนี่ยมันไม่ได้พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์ ก็คือมันบอบบาง มันไม่ได้หนาเหมือนเยื่อบุช่องคลอดนะคะ และมันก็ยืดหยุ่นไม่ดี ดังนั้นนะคะ ก็จะต้องระมัดระวัง ต้องใช้สารหล่อลื่นให้เพียงพอ เขาเรียก เขาเรียกว่าสารหล่อลื่นหนัก ก็คือสำหรับการร่วมเพศทางทวารหนักนะคะไม่ใช่เป็นพวกเจลน้ำ
อืม
ซึ่งมันจะไม่หนักนะคะ ก็คือมันระเหยง่ายนะคะ อันที่สามก็คือถ้าเราไม่พร้อม เราไม่อนุญาตให้ใครร่วมเพศทางทวารหนัก โดยเฉพาะอายุสิบสาม อันนี้ถือว่าเป็นการข่มขืนนะคะ
อืม
จริงๆอายุเท่าไหร่ก็ถือว่าการข่มขืน ถ้าเรายังไม่พร้อม อันที่สี่ ขณะที่ร่วมเพศทางทวารหนักและเกิดอาการเจ็บจุก ต้องยกมือและหยุดทันที
อืม
อีกฝ่ายต้องหยุดนะคะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
ลำไส้ฉีกได้
โอ
นะคะ
้
ฉะนั้นการร่วมเพศทางทวารหนักนั้นนะคะ มีข้อระมัดระวัง คือต้องตกลงกันก่อนนะ ไม่ใช่อยู่ดีก็พลัดพลูร่วมเพศทางทวารหนักเลยก็หนึ่ง ต้องมีการเตรียมตัวและต้องมีการพูดกัน ว่าถ้าทำแล้วผมเจ็บเนี่ย หรือผมให้หยุดต้องหยุดนะ ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายเอาจนแย่นะคะก็คือการร่วมเพศทางทวารหนักนี่เสียชีวิตได้นะคะ
อา
มีรายหนึ่งที่มีรายงานก็คือเอาไอ้เครื่องอัดลมใส่ไปในทวารหนักตัวเอง
ค่ะ อ๋อ
อ่า เครื่องเป่าลมนี่แหละ ปรากฏตายเลยค่ะ เพราะไส้แตกตายนะคะ ดังนั้นการร่วมเพศทางทวารหนักก็ถ้าเกิดเจ็บจุก
อืม
อย่าคิดว่าจะมีความสุขสบายนะคะ ก็ไม่คิดว่ามีความสุขสบายบอกได้เลย ต้องหยุดทันทีนะคะ และต้องระมัดระวังคือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การร่วมเพศทางทวารหนักโอกาสติด
อืม
เอช ไอ วี หรือโรคอื่นค่อนข้างสูง เพราะมีเลือดมาเลี้ยงทางทวารหนักเยอะนะคะ ดังนั้นก็ระมัดระวังหูดงอนไก่นะ เริม เอช ไอ วี เอช พี วี ทั้งหลายนะคะ ก็สรุปว่าถ้าอยากลองลองได้นะคะ แต่ถ้ามันมีประสบการณ์ที่ไม่ดีก็ไม่ทำก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถปฏิเสธได้นะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะ ไร รักคืออะไร